อ้าวลากระดู เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ว่ากูจะสุ่มของอะไรนะ ชุดนี้เปล่าวะ ชุดไหนวะ ตรงไหนวะที่ว่าจะสุ่ม อ๋อนี่ มาโอ้โหกางเกง ข้ามเลย หน้ากาก สุ่มที่โดนไม่ได้ไงวะ
ไอ้ที่สุ่มอะไร
ข้ามข้าม หมวกอีกแล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไม่ได้อะไรเลยวะ หมวกอะไรไม่รู้ ชุดบ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้นี่ไงใช้บัตรสีทองได้ เดี๋ยวขอซูมก่อนนะมีอยู่5ใบ
หมวกคนเดิม
เดี๋ยวขอซูมก่อนแป๊บนึง มีอยู่5ใบ โอ้โห เฮ้ยได้ skin หมวกมาว่ะ โหลดดิเฮ้ย
ซ้ำๆ กางเกงอะไรกันไม่รู้
นี่ไง skin หมวกก็สวยเลย
มีเศษเสี้ยวซะด้วย เอาแบบนี้แล้วกัน let's go ส่งตีนทำไมจ๊ะ นี่ เอ้า จะเต้น โอ้โห อะไรไม่ทำไมมันลอยๆอย่างนั้นวะ <laughs> ลงวงเหลือง ตีนเยอะ แต่ก็ดีของก็ดีด้วย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยวก็มา เอวิ่งเอวิ่ง
โอ้โหมึงให้กูคาตานะเลยดีนะ ทำเหมือนกูเล่นเป็น
สวยเลยปืนนี่ดีเลย มีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
Let's say AK มา
อยากได้ AK อ่ะตอนนี้เนี่ย ว่าแล้วไปอยู่คนเดียว
โซนหน้าแล้วไปคนเดียวโซนหน้าแล้วสไนปะ จะเล่นดีไหมเนี่ยสไน
เล่นเลย
บอทมาเดินทะเลทะล่าอะไรแถวนี้บอท
ตกใจว่าคนใช่ไหม
เออ เฮ้ยรอยนัดวะ เล่นดีไหมเนี่ยรอยนัดเนี่ย เล่นเลยดีกว่ามันแรงกระสุนเยอะ ของเต็ม เสื้อออก
เอาอันนี้ไหมแม็ก 40เอาเปล่า
ไม่เอา
เฮ้ยเจอลูกซองเล่นเปล่า
ไหนลูกสอง
นี่ไงซองนี่ ไอ้ซองยิงรัวๆของ AK ไฟกระจอกอะ นี่อันนี้ก็แรงนะ พี่มี scope ดีกว่านี้ไหม
ไม่มี
scope หนึ่งก็ได้ scope สองก็ดี
มีอะไรมากัดกันวะ
นายมีแต่ scope สี่เอาเปล่า
ไม่เอาไรนัดมีควรใช้สโคป4เฮ้ยเจอคนอยู่ข้างหน้าเลย
Marked a location.
150 เมตรเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ไหนวะ ทำไมจะไม่เห็นกูจะไปซื้อของไม่ใช่อะไรหรอก บอทนี่หว่าเวน ไปแล้ว ลงไปมึงกูไปซื้อของก่อน
เอ้าใครเก็บ ยาน้ำไหนไปวะ เอา ซื้อมาไม่ได้เก็บเลย เอาของข่อยคืนมา เดี๋ยวโป้ไปชนัง ข่อยบ่ยอมเด้ ช่างมัน เออคูณสองยังดีวะ ป้าขี่รถเข้าวงไหม
ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเดี๋ยวก็เจอคนนะ
เอ้ยขาก็แปะว่ะไม่เล่นหรอก เดี๋ยวมีคนยิงกันตรงนี้
Help!
กูว่าแล้ว
มึงเป็นคนเดียวทำไมโอ้อยู่แต่คนเดียวใช่ไหม ทีมต้องอยู่เป็นตี้ในทีมอ่ะ
Head toward this point.
ต้องชุบมันอีกแม่ง
ชุบไม่ได้แล้ว มันตายเลย
โอ้โหชุบไม่ได้ช่างแม่งแล้วกัน
นี่มีคนยิงกันตรงนี้แหละ ตรงเบอร์ 4อ่ะ ตรงนี้มันยังมีกล่องศพยิงใหม่ๆเลยตรงนี้เลย
มันก็น่าอยู่แถวๆนี้
Marked a location.
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้ยยิงจากไหนวะเนี่ย
โอ้
มันเยอะมันเยอะปาระเบิดควัน
แต่พันยิงยาก่อน มันหนีไปแล้ว
กำลังซูมยิงซ้ำไอ้นั่นนะนี่มายิงกูอีก นั่นอยู่นู่นแล้ววิ่งเข้าไปนู่นแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหนู่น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  มาดูกันได้ไหม เออชุบได้ชุบได้
ควันไม่มี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
Thank you.
ดาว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 
หิวตัวเองเลยยังไว
มึงมาอะไรตอนนี้ด้วยวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เยอะจังวะ
กูเกิดใหม่เว้ย
อะไรวะ
มันมีของดีนะ
ตายเกิดของนายยังไม่เสียเลย โอ้โหเกมเนาะ
มันคนมาเอาเลยเหรอ โอ้โหเซ็งเป็ดเลยว่ะ
ตายเกิดยังไม่เสียเลยหายไปแล้ว เพิ่งตายรอบเดียวเอง โอ้ยเกมกากเอ้ย
โอ้ของอะไรไม่มีเลยทีนี้ ชี้หายแล้วชี้หายแล้ว
ล้วนบักวะ โอ้มันยังชุบได้อยู่พี่มุ้งยังชุบได้อยู่
มีคนมามีคนมา
ไปดักยิงแล้ว มันคาตานะแน่เลยดูสภาพแล้ว
ว้ายเหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงกูจากไหน ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อ๋อเกมอย่าค้างดิ
คิวซี แม่ตายง่ายจบง่ายซะเหลือเกิน